เรดิโอนะคะ แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปท้ายเบรกที่แล้วว่า วันนี้เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับอีกหนึ่งบุคคลที่ได้ร่วมกิจกรรมสิงหาพาแม่เปรี้ยวตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ ทักทายน้องคชาหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างพาคุณแม่เปรี้ยวถึงไหนแล้วคะน้องคชา
คุณแม่เปรี้ยวเรียกได้ว่าวันนี้ทั้งวันเลยฮะตั้งแต่เช้าเลยครับเย็นจนตอนเย็นนี้ก็กำลังจะมีปาร์ตี้กัน
<laughs> ทุกคนสตันพอคน
ทุกคนรู้สึกอิจฉากันมาทันที
ค่ะอยากให้คชาพูดถึงกิจกรรมนี้หน่อยค่ะว่าปกติเราเองก็ทำงานอยู่ในวงการเนาะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ทำกิจกรรมร่วมกับคุณแม่ วันนี้เริ่มต้นเป็นยังไง แล้วก็คุณแม่เองเนี่ยสนุกสนานขนาดไหนคะคชา
ก็สำหรับกิจกรรมสิงหาพาแม่เปรี้ยวนะฮะไม่ใช่แม่ของประชาคนเดียวนะฮะแม่ของผู้โชคดีหลายๆท่านเลยครับผมเรียกได้ว่า
ค่ะ
เป็นการเปรี้ยวเป็นหมู่คณะ แต่ไปถึงปาริโอกันตั้งแต่ตอนเที่ยงก็ทำกิจกรรมกันสนุกสนานมากครับ
อืม ค่ะ
คิดว่า ช่วงปาร์ตี้นี้ผมว่าจะไม่แพ้ช่วงกลางวันแน่นอน
อื
อืม นี่เป็นครั้งแรกของคชาเลยป่ะคะที่พาคุณแม่มาเที่ยวออกกิจกรรมแบบนี้
ม
ใช่ครับผมเป็นครั้งแรกฮะเพราะว่าปกติส่วนใหญ่ชาก็จะ มีงานที่ต้องทำอยู่แล้วแล้วคุณแม่ก็จะมีงานที่ยุ่งเหมือนกันเลยเขาเรียกว่าหรือหาวันยากมากที่แบบจะมาเที่ยวด้วยกัน ครั้งนี้ถือว่าเหมาะพอดีฮะได้มาทำกิจกรรมกับครอบครัวข่าว
อืม
ค่ะ
อืมและเห็นว่าคืนนี้จะมีปาร์ตี้ละครวินเทจด้วยใช่ไหมครับคชา
ใช่ครับก็ผมสังเกตเห็นนะฮะ
ครับ
แม่ๆหรือหลายๆคนเขาเริ่มแต่งตัวกันมาแล้วนะฮะเข้ากับธีมมาก ผมก็จะไม่น้อยหน้าเด็ดขาด
อ่าแล้วเราแอบกระซิบกันหน่อยนิดนึงแม่ไม่ได้ยินนะฮะเราเตรียมตัวอะไรไว้เซอร์ไพรส์แม่บ้างเอ่ยคืนนี้
เตรียมตัวอะไรไว้เซอร์ไพรส์แม่บ้างใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ปกติ น้อยครั้งนะที่คุณแม่จะมา ที่ผมมีร้องเพลงด้วยก็น้อยครั้งที่คุณแม่จะมีโอกาสมาดูผมร้องเพลงผมอาจจะมี
อืม อืม
การแซวคุณแม่บนเวทีเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวดูก่อน
นี
อาจารย์
่
อืม
อิ่มอกอิ่มใจล่วงหน้าก่อนนะ
อุบไว้ก่อน เออเสียดายนะไม่น่าประสิทธิ์ไม่น่ารีบกลับเลยนะคืนนี้น่าจะอยู่ฟังกระชาร้องเพลงนะเสียดายมาก
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องกระชาเล่าบรรยากาศที่เคนซิงตันหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้เขาบอกว่าบรรยากาศเนี่ยจะสบายๆสไตล์อังกฤษอังกฤษร้อนมากไหมคะ
ช่วงนี้ไม่ร้อนแล้วครับผมว่าค่ำละ
อ่า
6 โมงเย็นละพระอาทิตย์ลงอากาศเริ่มเย็นแล้วผมบอกได้เลยว่า
ค่ะ
ครับบรรยากาศดีมากๆที่ผมมองไปรอบๆตอนนี้นะฮะมองไปไกลๆผมก็จะเห็น โบสถ์ด้วยแหละ
อื
อืม
ม
ใช่ฮะ
เก๋ด้วยเนาะ
ไม่ผมพูดไปไม่เห็นภาพต้องมาเห็นด้วยตัวเอง
อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
อ่ะจองตั๋วรถทัวร์กันหน่อยเร็ว
อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะให้กระชาแบบฝากสำหรับใครที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้กับทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวของเราหน่อยค่ะ
ได้ครับผมก็สำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะฮะผมมาการันตีหนึ่งเสียงแล้วกันว่ากิจกรรมกับวิทยุครอบครัวข่าวนะฮะ
ครับ
เป็นกิจกรรมที่ดีจริงๆนะถ้ามีโอกาสเข้าร่วมนะผมแนะนำให้เคลียร์คิวรอล่วงหน้าเลยนะฮะแล้วมาร่วมกิจกรรมให้ได้ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มาสัมผัสประสบการณ์แบบที่ผมและคุณแม่ได้เจอในวันนี้นะฮะซึ่งมัน สนุกมากสุดยอดมาก
อืมอ่ะก่อนที่เราจะปล่อยคชาไป happy ดีดากับบรรยากาศดีๆที่ปาริโอเขาใหญ่นะครับ
ค่ะ
ถามอัปเดตนิดนึงผลงานตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างครับ
ผลงานตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างใช่ไหมครับ
ครับผม
ค่ะ
ช่วงนี้คชาก็จะมีเพลงหนึ่งเพลงที่เพิ่งปล่อยออกมาสักพักหนึ่งฮะชื่อเพลงสถานการณ์เป็นรองนะครับ
อืม
แล้วก็ช่วงน่าจะเป็นช่วงตุลาพฤศจิกาเนี่ยคชาก็จะมีซิงเกิลใหม่ออกมาพร้อมกับอัลบั้มเต็มครับผม
อืม
อื
อื
ม
ม
ก็เตรียมตัว
ก็ฝากติดตามกันด้วยฮะ
อ่ะอาจจะมีโอกาสได้ติดตามน้องคชาในโต๊ะข่าวบันเทิงออนทีวีมาร้องเพลงให้เราฟังกันบ้างนะคะน้องคชา
อืม
สาธุ
นี่จีบไปเลยนะแล้วเดี๋ยวจีบคู่ด้วยจีบเต่าด้วยนะ
จีบคู่เลยเอาวันนี้ขอบคุณน้องคชามากนะคะขอให้สนุกกับกิจกรรมค่ะ
เออ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
เห็นไหมน้องน่ารักอะ
เออ
แล้วพูดแบบเห็นภาพ เราแบบมีความรู้สึกว่าประโยคนึงของน้องกินใจมากผมพูดไปตอนนี้พี่ก็ไม่เห็นภาพครับอยากจะให้มาสัมผัสเองไป
นั่นไง เอออยากจะให้เปิดเว็บไซต์แล้วจองตั๋วรถทัวร์ตอนนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ทางวิทยุครอบครัวข่าวของเราจัดขึ้นนะคะนอกจากน้องอาชาก็ยังมีคุณฝ้ายธนวันเนี่ยก็น่าจะได้เห็นภาพบรรยากาศกันทางรายการบ้าน
อืม
บ้านพระรามสี่
พระรามสี่เนาะ
อืม
ค่ะ
แหม
เรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆของวิทยุครอบครัวข่าวนะคะยังไง
ค่ะ
ครับ
กิจกรรมหน้ามีอะไรแฟนๆคุณผู้ฟังทั้งหลายนี้ห้ามพลาดนะฟังจากคชาเล่าเราก็แบบนี่ไงจะจองตั๋วรถทัวร์แหละอยากไปด้วย
เนาะ
เสียตังค์เองนะไปอย่างนี้นะ
ก็หมายถึงว่าคราวหน้าไงต้องแบบกิจกรรม
อ๋อ คราวหน้า
ต้องรีบต้องรีบ
ต้องบอกก่อนเพราะนางจะได้ใส่กระปุกหมูไว้ทัน
อ๋อนางจะต้องถึงขั้นปิดร้านก๋วยเตี๋ยวที่มหาชัยเลยนะ
เออนะ